วิญญาณขันโธนะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมนะโมสังฆัสสะทุกขังอเนจังอนัตตารูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธเวิญญาณขันโธนะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆวาหะปะเรตังนะโมโหทายมะอะอุตุขังอเนจังอนัตตายาวตาสหายโยนะโมอุอะมะตุขังอเนจังอนัตตาอุอะมะอวันทานะโมโพธายนะอะคตินิสรณะอาระปะกุตังมะอะอุตุขังอเนจังอนัตตา
เอกังสมยังภะคะวาปาราณสิยังวิหารติอิสิปตะเนมิคทาเกตัสสะโขภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเม ภิกขเวอันตาปะปะจิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามสุขังวิกานุโยโกหิโนธัมโมโคตุจนิโกอนาริโยอนัตตสังขิโตโยจายังตาตกิลมัฏฐานุโยโคโยโคอนาริโยอนัตตสังขิโตเอเตเต ภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมโพธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะเนปานายะสังวาตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญา ยสัมโพธายนิพพานายสังวาตติอายเมวะอริโยอาทังกิโกมาโคสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาเมกเวมาจยเนปา นายสังวาตติ อิทังโขปนะเภกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขา ปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิเวปโยโคทุกโขยังปิจังนลปฏิตังปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะเภกเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโมโนภวิกานันทิราคสหคตาตัสสะตัสสะพินันทิเนสยเทตังตังปตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะเภกเวทุกขนิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคะนิโรโธจาโคปฏิเนสาโคโมติอนาลโยหิตังโขปนะเภกเวทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอาทังกิโกมาโคสยเททังสัมมาเทติสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังโลกังอริยสัจจันติเม ภิกเวโอเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุตปา ธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชชาอุทปาโลก อุทปาธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาจันติเม ภิกขเวโลเกอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาธิญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิวิชชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอิทังโทขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังโยขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังโทขสมุทัยโยอริยสัจจังปรินันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอิทังโทขนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังโทขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุ เตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปฏิทังโลกนิโรธ อริยสัจจังสัจจิกตันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังโลกนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัม อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปฏิทังโลกนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจ สัพพันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุท
เอาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ จ้ะมื้อนี้เป็นวันพระเนาะจ้ะเนาะเป็นวันพระ ค่ะ เป็นวันศีลวันพระมื้อนี้เจ๊ตู่ก็ได้นำรายชื่อของ เอฟ ซี ขึ้นมาสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาโชคหรือว่า สวดสะเดาะเคราะห์ ตัดกรรมเนาะพี่น้องเนาะจ้ะเจ๊ตู่ก็ได้เฮ็ดให้แล้วจะเราจะทำกันทุกวันพระเนาะจ้ะเนาะศีลน้อยศีลใหญ่เฮาจะเฮ็ด เจ๊ตู่จะพาพี่น้องเฮ็ดคือซุปีที่เจ๊ตู่เคยพาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแล้วแล้วก็ได้ยินว่า เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเฮ็ดแล้วก็ดีขึ้นเด้เจ้ว่าซั่นว่า ดวงดีขึ้นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาว่าซั่น เจ๊ตู่ก็เลย ลองมาพาพี่น้องเฮ็ดลองเบิ่งอีกค่ะพี่น้องบ่ว่าแต่ลองล่ะเริ่มเฮ็ดแล้วบัดนี้มื้อนี้ก็ได้ขอเลขธูปพร้อม ขอเลขธูปของทางปู่พร้อมเพราะว่า ได้สมทบกันเงินที่พี่น้องโอนเข้ามาเนาะจ้ะเนาะมาสวดมาหยังเฮาก็ได้สมทบกันไปจ่ายค่าธูปไปซื้อธูปมาสามกิโลเนาะจ้ะเนาะเป็นเงินอยู่ เป็นเงินอยู่ เกือบ จักบาทว่าสามโลโลละ ร้อยห้าสิบบาทบ่เทิงค่าส่งก็เกือบสี่ร้อยพี่น้องจ้ะ ได้จุดธูปได้ก็ได้เอาธูปมาจุดปุ๊บก็มีเลขเพิ่นแถมมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่เก่าคันเลขมาจั่งซี้มันมักสิออกนะ เจ๊ตู่ก็เลยเอามาจุดจั่งใดล่ะเป็นเลขเป่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าโตข้างเบิงข้างบนนี่เฮาสิเบิ่งเป็นโตหยังฮึพี่น้องฮึ คันเบิ่งเบิ่งปกติแล้วมันจะเป็นเลขแปดเด้พี่น้องเด้อแต่ว่าคือเพิ่นลบออกแล้วก็คือเฮาบ่ต้องเอาค่ะพี่น้อง เออ เลขมันมาหกหกหรือว่าเก้าเก้าไหมพี่น้อง แต่สำหรับสี่หนึ่งสองหรือว่าสองหนึ่งสี่นี่จะเป็นเลขเก่าตั้งแต่ขอตั้งแต่มือ <coughs> มือที่สวด สวด สวดหยังเพิ่นเอิ้นสวดข้ามปีบ่พี่น้อง <coughs> นั่นล่ะเจ๊ตู่ก็เลย <coughs> แบบ อ่า พี่น้อง สวดข้ามปี สวดสะเดาะเคราะห์ข้ามปีกับทางวัดนาคราชวนารามบัดนี้เจ๊ตู่ก็เลยมาจุดขอปู่เฮา <coughs> เอาเพิ่นสิให้ตัวใด เพิ่นให้มาหนึ่งสี่ <coughs> สองหนึ่งสี่ บัดนี้มาขอมื้อนี้คืนวันพระ เพิ่นให้มาหนึ่งเอ้ย เพิ่นให้ ถ้าเฮาสิไล่อีกหนึ่งก็เป็นหนึ่งหกหกหรือว่าเก้าเก้าหนึ่งหรือว่าหกหกหนึ่งเนาะค่ะ มันตีได้หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะพี่น้องคะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันก็จะได้เก้าเก้าหรือว่าหกหกเนาะค่ะเนาะ อ่า พี่น้องมักกะจัดคัดกะพานเด้อพี่น้องเด้อเลขถูกตัวมีสิทธิ์หลุดมีสิทธิ์เข้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้เจ๊ตู่ขออนุญาตลงหานฝากพี่ฝากน้องไว้ได้แนวทางมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี กับบ่เป็นตะเมิดทุนหลายพี่น้อง เก้าเก้าหกหกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหกหนึ่งหนึ่งหกค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขในคืนวันพระของปู่เวสสุวรรณโนหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่ที่หม่องนี้เนาะค่ะเนาะเอารวยๆกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ